เอาละครับก็สวัสดีครับวันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับ Semicolon Gamer นะครับกับเกม HAIKYUU FLY HIGH ครับก็วันนี้มาสู่ในช่วงคอนเทนต์ควรค่าหรือควรข้ามนะครับกับ ตำแหน่งใหม่ Libero เนาะยาคุนะครับวันนี้ก็จะเป็นการมองภาพรวมและก็วิเคราะห์ไปด้วยว่าใครควรจะมี choice เป็นยังไงเรื่องการเล่นจะเป็นยังไงต่อโอเคเดี๋ยววันนี้ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอดีๆนั้นกันก็ขอฝากบริการรับร้านเติมเกมนะครับ Elasticshop นะครับเติมถูกเติมไวรวดเร็วทันใจนะครับรับรองปลอดภัยแน่นอนครับไม่มี refund เนาะด้วยการทุนทะเบียนจดบริษัทกว่า2ล้านบาทนะครับยังไง ก็ขอฝากร้าน elasticshop ไว้ด้วยเนาะเพจจริงนะครับต้องมีติ๊กถูก Verify นะครับยังไงก็ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่มาอุดหนุนร้านแล้วก็ไปอุดหนุนกันได้นะขอบคุณมากครับ โอเคในส่วนของ คลิปวันนี้ก็จะเป็นซีรีส์ควรค่าหรือควรข้ามละกันเพราะว่าจริงๆแล้วเป็นตัวหนึ่งที่ผมมองว่า ค่อนข้างเก่ง เก่งเลยแล้วก็มีประโยชน์มากๆเนาะซึ่ง ในตอนนี้ก็ถ้าใครดูคลิปของเมื่อวานลงที่ทำคลิปลงไปแล้วอ่ะก็จะมีสรุปสั้นๆเป็น ASR ทั้ง3ตัวเนาะแต่ว่า ASR ที่โดดเด่นอ่ะจะมีอยู่จริงๆก็โดดเด่นทั้ง3ตัวแต่คราวเนี้ยเราจะมาเรียกว่าขยายมุมมองให้มันมากขึ้นขยายช้อยในการเลือกมากขึ้นแล้วก็ ขยายว่าคุณควรจะกดไหมเนาะโอเคครับในส่วนแรกนะครับก็อย่างที่เรารู้ๆกันเนาะว่ายาคุเป็นอยู่ในตำแหน่ง LI หรือว่า Libero นั่นเองก็ส่วนสัมพันธ์ line up อ่ะก็ไม่ได้บวกอะไรเยอะมากเท่าไหร่ก็อาจจะมองข้ามไปได้แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดจะเล่นสัมพันธ์ line up จริงๆก็เล่นได้ นะครับก็เป็นการเหมือนกับเพิ่มค่ารับของยาคุแล้วก็บุกเร็วมันจะไปอิงคล้ายๆกับนิชิโนยะ ยูกับอาซาฮีที่อาซาฮีได้ค่าตบแรง นิชิโนยะ ได้ค่ารับนะครับโอเค มาในส่วนของ skill part แรกนะครับก็คือ เมื่อยาคุอยู่ในสนามเมื่อใดก็ตามที่มีทีมรับลูกไม่ติด bad จะเพิ่มค่ารับและเซฟของยาคุเอง 3% สะสมคือ5 stack รวมๆแล้วสูงสุดก็คือ ค่ารับกับค่าเซฟของยาคุจะเป็น 15% โดยอัตโนมัติถ้าไม่ bad นะครับ โอเค ส่วนต่อมาเมื่ออยู่ในสนามนะครับก็จะเพิ่มค่าตบเร็วแล้วก็ ของผู้เล่นสายบุกเร็วเนาะของคุณขึ้น 8% สายบุกเร็วดูยังไงสายบุกเร็วจะดูจากตรงนี้ครับลักษณะเป็นรูปสายฟ้าอันนี้จะเป็นตัวบุกเร็วเนาะก็คือจริงๆแล้วอ่ะยาคุมันก็เหมือนกับ passive เนี่ยจะไปชูของทางด้านคุโร โอะ มากกว่า แล้วก็ตัวอนาคตที่เป็นสายเกี่ยวกับบอลเร็วเนาะโอเคครับ ส่วน ultimate ก็จะเป็นเรื่องของการเพิ่มค่ารับ เอ้ย การใช้พลังไปรับเฉยๆแหละ ก็ไม่มีอะไรมาก ส่วน skill ที่เป็นไฮไลท์เลยมากๆเลยไฮไลท์มากๆเลยนะ ก็คือ เมื่อเพิ่มค่ารับของยาคุเป็น 11%เปลี่ยนผลลัพธ์ normal เป็น perfect ไม่นับ bad นะครับ bad ก็คือ bad แต่ว่าถ้าเป็น normal ปุ๊บจะเป็น perfect ทันที เนาะแต่ว่ามันเพิ่มค่ารับด้วยเฉยๆ พอ skill เต็มก็เพิ่มค่ารับให้อีก 15%แล้วก็เปลี่ยนผลรับลูก normal เป็น perfect นั่นเอง ส่วน skill พ้องนะครับ ก็จะไป บวกการรับลูกแบบสมบูรณ์แบบเพิ่มพลังในการรับครั้งนี้ 20%ของค่ารับนะครับเนี่ยรับลูกสมบูรณ์แบบนี่เนาะ แล้วก็ทีมคู่แข่งถึง match point ค่ารับและเซฟของยาคุจะเพิ่มขึ้น 10%อันนี้ก็จะเป็นเรียกว่า จริงๆแล้วอ่ะยาคุอ่ะ ถ้าถามผมนะ ความคุ้มค่าแรกก่อนเลย ความคุ้มค่าแรกคือ มีแค่ตัวก็พอ แต่เงื่อนไขคือคุณต้องปลด skill นี้ให้ได้ คุณต้องปลด skill passive ให้ได้ เป็นเพียงพอแล้ว และอย่างคือพ้องไม่ต้องเอาสุด เว้นแต่ว่าคุณจะดันศักยภาพหรือว่าอะไรต่างๆ ให้มันเป็น high performance หรือว่าจุดสูงสุดของตัวละครนั้นๆ เพราะฉะนั้นถ้าคุณต้องการจะเอาจุดสูงสุดคือเอาสุด แต่ ความคุ้มค่าจริงๆแล้วอยู่ตรงนี้ครับ ใช่ เพราะฉะนั้นแล้วสลับสายฟรี สายฟรี สายเติมกลาง ไม่ได้ต้องการดัน CP แต่ต้องการ performance ยาคุแค่เพียงตัวเดียวเพียงพอแล้ว ก็เพียงพอแล้วนะครับ โอเค ในส่วนของ part ต่อมา ควรค่า ควรค่าหรือควรข้าม อันเนี้ยผมจะต้องพูดเป็นภาพรวมลึกๆก่อนนะครับว่ายาคุ ผลประโยชน์จริงๆ ที่เราใช้กับตัวน้องอะ่ะ มันคือส่วนของเรื่อง การเปลี่ยนผลลัพธ์ normal เป็น perfect อันเนี้ยมันจะทำให้เห็นภาพขึ้นง่ายๆ ก็คือเมื่อใดก็ตามที่บอลแรก เกิดขึ้น บอลจังหวะแรกเกิดขึ้นเป็น perfect ตัวเซตจะเซตได้ perfect ทันที แต่เมื่อใดก็ตามถ้า ผลการรับลูกเป็น normal บอลที่ส่งไปหาตัวเซตมีสิทธิ์เป็น bad normal และ perfect แล้วก็ส่วนสุดท้าย ถ้าเมื่อใดก็ตามเราเซตเป็น bad เรารับบอลแรกเป็น bad จังหวะที่ 2 ก็จะเป็น bad และจังหวะที่ 3 ก็จะเป็น bad ซึ่งอันเนี้ย ยาคุจะเป็นตัวกบให้ได้ดีมากๆ เพราะเมื่อใดที่ยาคุรับได้ normal จะเปลี่ยนเป็น perfect ทันที เพราะฉะนั้น normal จะไม่มีสิทธิ์เปลี่ยนเป็น bad normal หรือ perfect ในบอลที่ตัวเซตเล่นจังหวะที่ 2 นะครับ เพราะฉะนั้นการมียาคุ ดีมากๆ ในมุมผมคือดีมากๆ ไม่ว่าคุณจะเล่นบอลเร็วหรือบอลแรง อะไรก็ตามเล่นทีมไหนก็ตาม ถ้ามียาคุผมมองว่ามันจะเปลี่ยนจังหวะของคุณไปทั้งหมดเลย อ่ะโอเค แล้วคราวเนี้ยถามว่า สำหรับสายฟรี ผมควรจะเป็นยังไง โอเคสำหรับสายฟรีนะครับ อย่างแรกอยากให้เช็คก่อนว่าเงื่อนไขของคุณเป็นไร เงื่อนไขแรกที่อยากให้ทุกคนโฟกัสเลย ถ้าจะเอายาคุนะ อย่างแรกเลยคือคุณจะต้องมี ตัวเซตเตอร์ ที่ ชูเรื่อง critical ได้ดี เพื่อที่ว่าพอเขาเซตแล้วส่งค่าคีให้ อย่างเช่น อ่ะโทรุ UR อันนี้ UR ก็ใช้ได้เช่นกัน เพราะว่าเขาส่งพอส่งค่าคีให้ได้แบบเต็ม พอส่งบอลแรกให้ได้เต็มที่ปุ๊บสองตัวเนี้ยจะทำให้เราเซต perfect พอมัน perfect ปุ๊บ ค่าที่สูงมากๆ จะไปส่งถึงตัวตบ นึกภาพออกใช่ไหมคราวเนี้ยเดี๋ยวเราจะมาทำ checklist กันว่า ID แบบไหน ที่ควรจะมี ID แบบไหนที่ ควรข้ามเนาะโอเค อย่างแรก choice แรก ถ้าคุณต้องการมียาคุมันแน่นอนอยู่แล้ว คุณจะต้องมี full team คาราซึโนะ เอ้ย full team ของเนโกะก่อนนะครับ นี่อย่างแรกเป็นปันจะเป็นประมาณนี้ โอเค ทีมแรกที่ได้ครับก็จะเป็นประมาณนี้ก็คือ มีของยาคุ มีของเคนมะ มีของเลฟ แล้วก็มีของคูโรเสร็จแล้ว OP หรือว่า WS อะไรต่างๆ คุณจะไป Mix and Match ก็ได้ อย่างถ้าเกิดคุณบอกว่าคุณมีวากาโฮชิอ่ะ คุณใส่ได้ คุณมี เลอง มีซูโตมุ คุณก็ใส่ได้ คุณก็เล่นแบบนี้ก็ได้ ก็ได้เหมือนกันหมด นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้ว choice หลักแรกเลย อยากให้มองก็คือ คารา เนโกะก่อนเนาะเป็นทีมโรงเรียนของเนโกะก่อน ถ้าคุณมีเนโกะแล้ว โอเค การมียาคุทำให้ได้ buff โรงเรียนดี ดีกว่ามากๆเนาะเพราะ buff โรงเรียนของเนโกะจะเพิ่มค่ารับของผู้เล่นทั้งหมดที่อยู่ในสนาม 15%นะครับ ซึ่งอันเนี้ยจะเป็นข้อดีมากๆเนาะอ่ะ choice ที่ 2 คืออย่างเมื่อกี้ที่ยกตัวอย่างไป ผมขอยกตัวอย่างเป็นทีมผมก่อนละกัน โอเค ทีมของผมที่ใช้ณตอนนี้คือ ก็จะเป็นยาคุนะครับ แล้วก็มีวากะ มีตัวส่งที่เป็นโออิคาวะโทรุเนาะ แล้วก็มี คุโรเทสโล ที่ อันเนี้ยที่มีที่เป็นทีมแบบนี้ เพราะว่าหนึ่งเลยคือยาคุ buff ให้เทสโลและเทสโลมี skill ที่ว่าถ้าได้ buff เนาะ เพิ่มค่าบุกเร็วของเทสโล 14%ขณะที่อยู่ในสนามทุกครั้งที่บอลข้ามตะข่ายจะเพิ่มค่าบล็อก อันนี้ไม่ใช่ อันไหนนะ skill ไหนนะ น่าจะพ้องเดี๋ยวก่อนนะน่าจะเป็น skill พ้องครับ เอ๊ะผมจำไม่ได้ว่าอยู่ตรง skill ไหน อ๋อ น่าจะการ์ดครับการ์ดความทรงจำหรือเปล่า ขอดูการ์ดก่อนนะจริงๆแล้วยาคุอ่ะมันจะมีเรื่องที่แบบ เข้ากับตัวเทสโลครับ นี่ไงจริงๆด้วยอยู่ที่การ์ดนี่เพิ่มค่าบล็อก 24% เมื่อผู้สวมใส่ได้รับค่าบุกเร็วจาก skill ของผู้เล่นจะได้รับ buff ลดดาว 1 ชั้นโดยแต่ละชั้นจะเพิ่มค่าบล็อกเนี่ยแหละครับ อ่ะโอเคกลับมาที่ choice ของทีมนะครับก็อย่างที่บอกว่าคุโระยาคุแล้วไปเล่นกับคุโระ มันจะมีส่วนเสริมในของการ์ดเนาะการ์ดต่างๆอย่างเช่นเทนโดผมก็ใส่การ์ดของคุโระเหมือนกันเพราะฉะนั้นการมียาคุทำให้ได้ passive ตรงนี้แล้วสิ่งที่สำคัญเลยคือ ใน performance ที่ผมกำลังโชว์อยู่ตอนนี้มันเป็นเรื่องของยาคุรับ perfect เพื่อที่ว่าให้โทรุไม่ได้รับการส่งแบบ bad หรือ normal เพราะฉะนั้น ยาคุจะบีบให้โทรุเซต perfect เพื่อให้วากาโดชิตี perfect นึกออกใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้ว choice แรกๆเลย ขอเป็นสรุป choice แรกยาคุเหมาะกับทีมไหนยาคุเหมาะกับทีมที่เป็นเนโกะ ก่อนอย่างแรกถ้าคุณเป็น main เนโกะอยู่แล้วปั้นคุ้ม ปั้นมียาคุไว้1ตัวคุ้มค่าครับ 2ถ้าคุณกำลังมีปัญหา เรื่องตัวเซตชอบเซต bad บ่อยการมียาคุตอบโจทย์จริงๆแล้วการมียาคุตอบโจทย์มากๆแต่ถ้าคุณจะเอามาแค่ตัวเดียวพอนะครับเพราะฉะนั้น สุดท้ายท้ายที่สุดนี้ยาคุผมมองว่าควรค่าแต่เอามาแค่ตัวเดียวพอนะถ้าหาได้แต่ว่าถ้าหาไม่ได้ ก็ไม่เป็นไรไม่ต้องซีเรียสอย่าใช้เพชรเปิดนะครับถ้าหาได้ด้วยตั๋วธรรมดาอยู่แล้วผม cheer up ยังไงก็มีไว้แค่หนึ่งตัวแล้วปลด passive ยังไงปั้นดีกว่า เพราะณตอนนี้ patch เราณตอนนี้เราต้องพูดถึงว่ามันเป็นการที่ว่า เริ่มกระจายตัว meta ไปแล้วเริ่มกระจายแบบไม่ค่อยสน buff โรงเรียนอะไรเท่าไหร่ละเพราะอย่างจากอันนี้ก็เป็นมาอันเนี้ยตอนนี้ก็จะมาติดประมาณ top five แน่นอนอยู่แล้ว ID นี้ top five แน่นอนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นตอนเนี้ย top five เขาจะไม่ค่อย สนใจเรื่อง buff โรงเรียนเท่าไหร่เพราะว่าอย่างที่บอกว่า เทนโดมันกบ buff โรงเรียนคาราซึโนะไปแล้วเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะเก่ง เล่นคู่ผสมให้ดีแล้วก็เล่นตัวเลือก choice ให้ดีนะครับอย่างน้อย ก็เพื่อทีมที่ดีของคุณเนาะสุดท้ายนี้ขอพูดเลยว่า ซีรีส์ควรค่าหรือควรข้ามโทรุยาคุควรค่ามากๆครับผมโอเคยังไงในคลิปนี้วิดีโอวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่มาติดตามรับชมและรับฟังนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับยังไงไว้เจอกันในไลฟ์ผมยังไง see you today ครับบ๊ายบาย